นี้เราก็จะอันนี้ไว้ก่อน นี้เราก็จะ อืม สวัสดีตอนเช้านะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเรานวดได้ที่แล้ว ข้าวมันก็จะไม่เละ มันจะไม่ยุ่ยนะคะ ในการผสมแป้งเราก็ผสมแป้งให้มันได้ที่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะจุ่ม คุณกรกนก สวัสดีค่ะ คุณกรกนก เพ่งพินิจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ อันนี้ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ถามได้นะคะว่า ข้าวยำข้าวคลุกทำยังไงอะไรยังไงสอบถามได้นะคะ อันไหนที่ย่าบอกได้ย่าก็บอก นี่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะนี่อันนี้เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวย่าจะขออนุญาตล้างมือก่อน <coughs> อันนี้เราก็จะรอให้เดือด เดี๋ยวย่าจะเติมน้ำอีกหน่อยเนาะ เพราะว่าน้ำมันน้อยไปหน่อย มันข้นไป สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ แปดสิบเอ็ด ล้านดวงตานะคะ อันนี้เดี๋ยวย่าจะเอาถ้วยมาใส่ ตาก่อน อันนี้แป้งที่เราทอดที่มันกรอบอะ เราก็สามารถเอาไว้ใส่กับข้าวยำได้นะคะ เราไม่ต้องทิ้งนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ดำไม่ได้อะไรนะคะ มันก็สีสวยงาม สวัสดีตอนเช้านะคะ เดี๋ยวย่าจะเติมน้ำ น้ำยากะทิสักหน่อย มันข้นไปมันก็ จะเพิ่มอีกสักหน่อย แต่ถ้าใครมีหางกะทิก็ใส่หางกะทิได้เลยนะ อืม โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ อันนี้ย่าก็จะใส่ น้ำตาลมะพร้าว นี่นะคะน้ำตาลมะพร้าว ก็ใครมีน้ำตาลทรายก็ใส่น้ำตาลทรายได้นะ แต่เดี๋ยวเราใส่ แค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราชิมดูก่อนเนาะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Good morning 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 my friend นะคะ my friend thank you นี่เดี๋ยวย่าจะกลับก่อน อืม ไอ้ที่เขียวๆนี่ใบมะกรูดนะคะ อันนี้ใบมะกรูดที่สีเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย ใบมะกรูดแล้วก็ซอย ซอยใส่ไป เราก็ขยำกลับหน่อย นี่นะคะ เดี๋ยวย่าจะเอาให้ดูที่ทอดเสร็จแล้วนะ สวยงามนะคะ สวยงาม อืม